ครับสวัสดีแม่ครูนะครับผมดาสวัสดีค่ะอ๋อครับวันนี้อันทางช่องแอดมินก็ได้จะมาขอแนวทางของแม่ครูนะครับผม<ช>ก็คือว่าแม่แม่ครูนี่ชื่อชื่ออะไรนะครับผมชื่อแม่ครูรัดดาหงมสมศรีจ้ะอ๋ะอแม่ครูลัดดานะครับก็คือว่าแม่ครูรัดดานี่ก็คือว่าให้แนวทางเกี่ยวกับ f อแล้วก็ท่านผู้ชมเหมือนกันใช่ไหมครับ อยู่นะคะอ,อครับไปให้คนแถวบ้านไปได้ไปออกช่องยู u ู e ก็ปูเทพนี่หละค่ะอ๋อครับครับคือว่าแม่ครูรู้จักกับปูเทพใช่ไหมครับใช่ค่ะคือว่าที่มาที่ไปของตัวเลขที่แม่ครูให้ให้เขาถูกนีคือว่ามาจากไหนครับแม่ครูเออความฝันนะคะครับอ๋อเป็นความฝันใช่ค่ะความฝัน ทีนี้เห็นแม่ครูเล่าว่าอันมีมีผมมาเกิดกับแม่ครูใช่ไหมครับใช่ค่ะอม,มันมันจะเป็นประมาณไหนครับแม่ครูเกิดเมื่อเดี๋ยวก่อนนะคะ่ะหาหาที่เงียบๆหน่นยอยน,นะคะครับครับเกิดเมื่อพศหกห้านะคะครับก่อนวันเข้าพรรษาเดือนกรกฎาคมนี้หละค่ะเดือนนี้หละค่ะ ที่มาเกิดค่ะครับก็สองปีเข้ากันสานก็ได้สองปีอะที่ผมมาเกิดนะคะครับทีนี้สําหรับแนวทางที่แม่ครูให้เขาเขาถูกงวดก่อนนี้ให้ให,ให้ถูกตัวไหนครับเอ,อ่อสองหนึ่งหนึ่งสองค่ะอตัวเดียวเลยใช่ไหมครับที่ให้เขา หนึ่งหนึ่งสองค่ะอ,อือให้เลขแค่สองตัวนะครับใช่ค่ะโอ้ทีนี้เขาเขาซ,ซื้อถูกกันเยอะไหมครับแม่แถวบ้านไม่เขาไม่ได้ถูกเยอะเพราะว่าคือเขาไม่ค่อยรู้กันอะค่ะคือเงียบเงียบคนที่รู้ก็ประมาณห้าหกคนนี่แหละที่เขาไปไปมา,มา,มาหาแม่ครูนะคะอ,อ๋อครับอก็คือว่าของของวงดก่อนนี้แม่ครูฝันประมาณไหนครับถึงได้ตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันให้กับแถวบ้านครั วันหวยออกค่ะครับคืนวันหวยออกครับอืมก็ฝันฝันฝันเป็นตัวเลขอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแม่ครูใช่ฝันมีคนมาตะโกนโบอกค่ะแต่ไม่เห็นคนนะได้ยินแต่เสียงค่ะอ๋อครับก็คือแม่ครูจะมีเส็นเกี่ยวก,กับเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะอ๋อครับทีนี้ของงวดนี้แม่ครูฝันหรือย,อยังครับ งวดนี้ฝันตอนวันเข้าพรรษานะคะที่แอดมินโทรมาก็แม่ครูยังไม่ปล่อยไงคะถ้าจะปล่อยก็ทษคอยว่าคอยดูว่ากวามงฝันจะฝันอะไรแต่ก็ไม่ได้ฝันครับค่ะทีนี้ก็ก็เลยจจปลปอยสามตัวที่ฝันคืนวันเข้าพรรษานะคะครับฝันมาอะไรครับแม่ครูก็ฝันได้ไม่อี่นี้เลยค่ะ ฝันว่ามีคนมาตะโกนบอกมันเดิมใช่ไหมครับว่าแต่ออกเลขลาวแล้วใช่ไหมคะอ๋อตัวไหนแต่ก็เอานาปล่วันที่หนึ่งสิงหาหน,น่ะค่ะแต่ก็แม่ครูก็ได้จุดทูบเมื่อวันพฤหัสปกต,ติไม่เคยจุดทูปนะเมื่อวันพฤหัสไม่หละจุดขอปปูปูแปดตกค่ะอ๋อครับก็เลยจุดทูปดูก็ขึ้นเลขสามตัวชัดมากเลยคะ่ะปกต,ติจุดทูปจะไม่ขึ้นเลขเลยครับ จ้ะก็เลยไม่เคยจุดเพราะว่าไม่เคยขึ้นเลขแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะครับจุดทูปก,ก็ได้สามตัวค่ะคได้ตัวไหนบ้างครับแต,แต่แต่วันนี้จะปล่อยสามตัวสองคู่แล้วก็สองตัวก็คือประมาณสามสี่คู่นี่แหละค่ะอ๋อครับส่วนใหญ่เป็นเลขความฝันใช่ไหมครับใช่ค่ะความฝันแล้วก็เห็นกับขาขาโต๊ะกระถางทูกค่ะ สาตัวก็เคยได้สองตัวก็เคยได้ตงกระถางทูกที่จุดทูกเทียนน่ะค่ะตรงๆเลยงวดงวดตอนที่ออกหนึ่งศูนหกแล้วก็หนึ่งหา้ทาทั้งล่างทั้งบนเลยอ,อ,อตอนนั้นดูมากมีคนจากหมู่อื่นเข้ามาเขามาโขแล้วให้เขาไปบ้านห้วยออกเลยวันนั้นค่ะนี่นั่นไหนจ้ะ ทั้งล่างาทั้งบนหนึ่งห้าคือฝันว่ามีผู้ชายมาโบกหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หกกับขาโต๊ะที่ปากกระถางถูกค่ะเต็หนึ่งสองเมื่องวดที่แล้วก็เหมือนท่องเหมือนสุขูเลยหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งอย่างนี้ค่ะค,คือว่าท่องเลขนี้จนถึงบันเลขออกเลยใช่ไหมครับแม่ครูจ้าโอ้คับทีนี้ขอญอาตถามแม่ครูหน่อยครับ แม่ครูนี่บอกเขามาถูกกี่งวดแล้วครับหลายงวดอยู่นะคะก็คือว่าบอกหลายงวดอยู่ค่ะคแต่ก็มีหลุดบ้างอย่างนี้นะคะครับแต่ว่าให้ซื้อตัวเองอ่ะไม่ได้ค่ะครับถ้าซื้อเยอะไม่ออกถ้าซื้อสิบบาทยี่สิบบาทนี่คือถูกอย่างนี้นะคะไม่รู้เป็นอะไรยังไงก็เลยไม่อยากที่จะซื้ออ,อย่างนี้นะคะครับ ี่คือพูดตรงๆเลยนะคะเป็นคนที่ตรงตรงไปตรงมาค่ะครัเพราะว่าไม่เคยออกพานพ่องเนาะตั้งแต่ไปตำหนักปูเทศครั้งหนึ่งนั้นก็ไม่เคยได้ออกก็เลยเลยว่าเหมือนกับตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะอ๋อครับก็คือเป็นครั้งแรกที่แม่ครูได้มาออกทางช่องยู u b e นะครับผมใช่ค่ะนี่เลยคืองวดแรกงวดแรกที่ได้โทรคุยที่บ้านอย่างนี้นะคะครับ แอปนี้เนี่ยค่ะครับหมอส่วนใหญ่ที่แม่ครูบอกเขา้าถตกนี่ส่วนใหญ่เป็นสามตัวหรือสองตัวครับส่วนมากจะเป็นสองตัวนะคะสามตัวมีมีอยู่หนึ่งมีมีอยู่งวดหนึ่งทางล่างทางบนโอ้ครับตรงตรงเลยหนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์หกโอ้ครับตรงตรงเลยครับไม่ต้องลับเลยครับนอกากนั้นก็สองตัว<อ>ค่ะครับเหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งสองสองหนึ่งเลยใช่ไหมครับแม่ครู ใช่ค่ะหนึ่งสองสองหนึ่งจนพี่สาวอ่าลูกพี่ลูกน้องกันดิ่งมาถามว่าออยถูกไหมไม่ถูกไม่ได้ซื้ออ,อกเอาไปยงน้ค่ครับเป็นเพราะว่าแม่ครูเป็นคนฝันเองหรือเปล่าครับก็เลยซื้อไม่ค่อยถูกนงี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะซื้อก็ถูกสิบยี่สิบอย่างเงี้ยเวลาซื้อเป็นน้อยก็ไม่ถูกนะคะครับทีนี้ของงวดนี้นี่แม่ครูได้ได้ตัวไหนมาทับสลับแนวทางตัวเลขครับ ก็สองคู่นะคะแอครับครับคินตัวไหนบังคับเม่คู่ครับอย่าบ้าเลขเยอะนะคะอ๋อไม่เยอะเหรอครับก็ไปอีกเลขหนึ่งคือเห็นกับกระถางถูกเอากับไอ้โต๊ะปักกระถางถูกไรเห็นชัดก็เลยวงเลขหนึ่งอ๋อครับหนึ่งคูเห็งตัวน่ะสามห้าศูนย์ค่ะครับสามห้าศูนย์เลขทูกก็เก้าแปดสองนะคะครับเลขถูกเก้าแปดสองเลขขันคือสามห้าศูนย เลขทูคือเก้าแปดสองค่ะครับแล้วก็สองตัวก็มีสี่คู่นะคะคเยอะไปหรือเปล่าคะอ๋อไม่เยอะแล้วครับผมสี่เก้าค่ะครับสี่เก้าวงสี่เก้านะคะอ๋อเน้นสี่เก้าครับ 69, หกเก้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะหกเก้าแล้วก็หกเจ็ด หนึ่งเจ็ดค่ะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับค่ะคือเป็นแนวทางนะคะแค่ยังไงก็อย่าว่าดการมาคะแอดครับผมเป็นแนวทางนะครับจ้าอันไม่อยากให้ถูกอยากให้ปังๆังๆเนาะครับเพงเพ่งปังปังดังดังมาแอดครับซ้าถุกครับจ้าให้ดวงสมพงษ์ตามกับแม่แม่ครูลัานี่นะคะครับผมซ้าทุกครับ จ้าเป็นงวดแรกนะคะที่เป็นงวดแรกครับจ้าถ้าว่าถ้าว่าตังๆังเนาะคือถ้าออกก็เนาะได้มามาเห็นบ้านเนาะค่ะผมจ้านี่คือโทรคุยครับก่อนก็คือถ้นเนาถูกงวดนี้ก็จะได้ไปหาแม่ครูระดาถึงบ้านนะครับผมจ้าเพราะว่าแม่ครูนี้ก็อยู่ใกล้พอสมควรเนาะประมาณร้อยโลได้นะครับผมจ้าครับ แอ <S S 1> อยู่ไหนคะอยู่นางรองครับโอ้นางรองก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเไปมากนางรองตรงนี้ค่ะค่ะผม,มจ้าข,ขอบคุณแม่ครูมากมากค่ะสสำหรับแนวทางจ้าแอตโชคดีนะคะแอะขอบคุณครับค่ะนี่ก็เป็นแนวาทางของคุณแม่รัตด,ดานะคะก็ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจัยยาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของคนแม่ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ